ตอนนี้พี่ปุ้มลงสีอะไรให้น้องเก๋คะ
น้ำตาล
น้ำตาลนะคะ คิดว่ามันจะติดอยู่ได้เป็นสักกี่เดือนดีคะ
น้ำตาลอ่อนนะคะ รวดเร็วเร็วมากค่ะเลือกครีม
สักกี่เดือน เดือนหนึ่งเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ
สองเดือนก็อยู่แล้ว
สองเดือนก็อยู่ได้
ใช่
เก๋รู้สึกพอใจไหมเก๋
มากค่ะ
มากเลยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้รู้สึกเป็นไง
ยุบยิบยุบยิบที่หัวค่ะ
อ๋อมีเหรอพี่นึกว่าเป็นของพี่คนเดียว
มีนิดหน่อย
อ๋อแสดงว่าเป็นทุกคน
เป็นเป็นเป็น เป็นทุกคน
ครั้งแรกนะ
ไม่ว่าจะเป็นน้อยเป็นมาก
แต่ว่ามันแสบๆอ่ะ มันแสบๆอ่า
แสบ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 ใช่ใช่
เหรอ
แสบเพราะปูเคยทำครั้งแรกจ้าครั้งแรกเลยอ่ะ
อ๋อปูก็เคยแสบเหมือนกันเออ
ปูปูนั่นเหรอเคยแสบเก๋นึกว่าเก๋เคยแสบคนเดียวปูเคยแสบด้วยเหรอ
ปูก็เคยแสบ
แสบอะไรเหรอคะ
ผมหนังศีรษะ
เดี๋ยวนี้ปูเลิกแสบ
ผมผม
ค่ะ
แล้วเหรอ
หนังศีรษะค่ะอันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันคะ
ผมผม
เออเออเออนึกนึกว่าปูเลิกแสบแล้วตอนนี้ปูยังแสบอยู่เหรอ
เออ
นั่งค่ะลูกค้านั่งนิ่งๆค่ะ
โอเคโอเค
เห็นไหม
เดี๋ยวไม่สวยนะคะ
เออเออ
อุ๊ยผมดกหนานะคะ
อะไรอะไร
นี่นี่มารยาทเบาเอ่ออะไรนะเอ่ออะไรนะมารยาทมารยาทซาลอน ใช่ไหมพี่ปุ้มนะมารยาทซาลอนอ่ะฮะ
มารยาทสลอน
เดี๋ยวนะคะ อ่า
โอ้เรา
มารยาทซาลอน
เสื้อเสื้อเสื้อของพี่ปุ้มเท่มากเลย
ถ้าถ้าเราอยากไฮไลท์เราก็ต้องซื้อแบบไฮไลท์มา
พี่น้องบอกเซ็งไอ้พวกนี้เหลือเกิน
แล้วแล้วเวลาเราทำไฮไลท์เราทำไงเส้นเดียวตรงนั้นเนี่ย
มันมา อ่ะเนี่ยนางงาม นางงามของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ
นางงามเก่า
โอ้ตาย เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ หลุดออกจากตำแหน่งแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะดูแลน้องๆรุ่นต่อไป
อ่าใช่ใช่กำลังปั้นอยู่
แวบ
ไม่เก็บ
อ๋อ
เอาเถอะลมมันจะได้ระบาย
โหทักทายไม่ได้เรื่อง
มันแสบแสบนะ
เหรอ
มากป่ะ
เออ
คุณเกาป่ะ
ไม่นะน้องพี่ปุ้มไอพี่หมูเนาะเราไม่ได้เกาเนาะ
ใช่ไม่เกาเลยค่ะไม่เกาไม่มีเกา
แต่ก่อนหน้านี้คุณเกามา
มีแมวเมบี
ขอบคุณนะคะเพื่อความสวยค่ะ
เพิ่งรู้ว่าน้องปูเคยแสบ
ไปละ
เดี๋ยวนี้เลิกแสบแล้วใช่ไหม
เด็กแสบไปแล้ว
เด็กแสบไปแล้ว
เด็กแสบหนีไปแล้ว
ก็ไม่เห็นหน้าหนูหรอกเนี่ยเพราะว่าหนูอยู่ใต้รักแร้พี่ปุ้มอยู่ตลอด
ก่อนก่อนสวยจะเกิดนะคะ
แต่เขาจะเป็นคนใดให้เรามันจะสวยวันเนี้ยมาก
แน่นอน
แต่พอวันที่เราทำเองอะ
เหมือนเดิม จะออกมาเหมือนเดิม
ต้องต้องต้องเรียนว่าเขาเซตยังไง
เออ แต่
ตัดเยอะนะแค่เล็มออกเฉย
แต่ผมสั้นก็ดีนะพี่ว่าเซ็ตง่ายนะ ผมยาวพี่ไม่ไดไม่ได้เลยไดเองไม่ได้เลย